CASIO ดิจิตอลแบต10 ปีตัวใหม่นะครับ หลายคนน่าจะยังไม่เคยเห็นนะครับผมทรงมันมาทรงแปดเหลี่ยมนะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนิดนึง วันนี้หยิบเอาสีเขียวมาให้ดูนะครับ เป็นสีเขียวแบบเขียวทหารอะไรเงี้ย ช่วงหลังนี่สีเขียวทหาร มากำลังมาเลยนะครับ กลับมานิยมอีกแล้วนะครับ พวกสีโทนสีเขียวเนี่ยนะครับผมเนี่ย ขนาดไซส์กลางๆครับเนี่ยวัดได้ 40 มิลทางนี้วัดได้ 35 มิลกลางๆทั่วๆไป สายยาวพอนะ คนข้อมือใหญ่ก็ใส่ได้นะครับ ฟังก์ชันมีมาให้ครบๆหลักๆเลยคือแบต10 ปีนะดูทั่วๆกัน กันน้ำ100 เมตร จับเวลาปลุกดูเวลาต่างประเทศได้ 1 ประเทศนะครับ มีไฟแต่ไฟสว่างนะ เดี๋ยวลองให้ดูอีกทีนึงนะ ปุ่มเป็นโลหะนะเนี่ย ราคาย่อมเยาบอกเลย1,000 กว่าบาท ได้ฟังก์ชันแบบนี้ครบๆถือว่าคุ้มนะ ถ้าคนอยากได้นาฬิกาเหลี่ยมๆเดี๋ยวดูไฟนิดนึง เห็นไหมโอ้โห ขนาดไฟแค่ดวงเดียวยังขึ้นขนาดนี้นะฮะ ในที่มืดนี่ชัดมากเนี่ยเห็นไหมขึ้นมาเต็มจอเห็นเลยเนี่ยนะ ฟังก์ชันหลักๆมีเนี่ย จับเวลา ตั้งเวลาถอยหลัง ตั้งปลุกได้ ตั้งเวลาได้อีกหนึ่งประเทศ กลับมาหน้าเดิมมีบอกวันเดือนวันที่ครบๆนะครับ โอ้ สบายๆคุ้มๆนะสนใจติดต่อมาได้ครับ จากร้านสยามนาฬิกาปิ่นเกล้านะครับ เป็นสินค้าใหม่ของแท้ประกันศูนย์ CMG นะครับผม พร้อมกล่องคู่มือใบประกันใบกำกับภาษีครบๆเลยครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ